Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, Happy birthday to you.
Birthday, happy birthday, happy birthday to you. ถ่ายยัง ขอบคุณครับ
เดี๋ยวให้แม่จะอวยพรก่อนสิ
แม่อวยพรกัน
แม่มาใกล้ๆอวยพรนั้นก่อน
ขอให้แนท
ครับ
ให้ร่ำให้รวยนะคะสุขภาพแข็งแรงดูแลพ่อแม่ไปอีกนาน
ครับแม่ ครับผม ครับผม
แล้วก็ดูแลลูกเธอด้วย
ครับผม
จ้ะ
ขอบคุณครับ
จ้ะ อายุมั่นขวัญยืนนะลูกนะ
พี่ตู่จะอวยพรไหมครับ เหมือนกันนะแม่
พูดเลยพูดอะไรพูดได้พูดได้พูดสิ
พูดได้ครับพูดได้ครับ
เหมือนแม่เลยค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
Happy birthday to you.
Birthday to you พี่ถ่ายครับ
โหมีเป็นลมอ่ะมีเป็นลมอ่ะ
ใช่เลย ไม่ปลาหมึกก็ปูแหละ ขอบคุณครับมาเดี๋ยวตัดแบ่งให้